ว่าเป็นเด็กผู้ชายวะแบบเหมือนแบบว่าเอาซีเมนต์มาไว้ข้างหน้าเด็กข้างหลังอะไรเงี้ย
ขาเข้า นี่สิคะขาขาขาเข้าน่ะ เข้าเหมือนใครนะนะเธอเอาไป
อ่า อ่า เล่นกัน
ลุกขึ้นอย่านอนอย่านอนนิวตันเออแตกไปใส่ลูกอันไหนแตกไปใส่ถุงนะคะ เอามาว่ากะว่าจะเลือกให้เล่นไม่ได้อะไปแล้วหมดอายุปาน
ไปแล้วเออทำไมโยนตรงนี้
ลูกชายเจ้าลามากันนวดออกเลยพลังหลายกว่าเขาโอ้ย
มีพลังงานเหลือเฟือ
อย่ามาทางนี้ลูกไม่เอาไม่เอาไปปีนบันไดไปปีนบ้านบันไดถ้าใครย้อนเพื่อนคุณนวลจะเปี้ยขาเลย
ไม่ใช่หัวหน้าห้องนะจะเป็นตัวปวดห้องนะ อภิรวัตร
โอ้ใส่เลยโอ้ยปานมันก็เก่งเลยปานอินเตอร์เก่งทั้งนั้นเลย
ไหนอันนี้ให้คุณครูใส่ใส่
อย่าปาลูกอย่าปาลูกบอลใส่กันไม่เอา หนาว น้ำหนาว วิ่งลงยังไงอย่างนั้นไม่
น้ำน้ำอย่างเดียว อันนั้นน้ำอย่างเดียว
น้ำน้ำหนาวบอกว่าอ๋อ
อันนี้น้ำหนาวอยู่นี่
มีน้ำหนาวด้วย มีน้ำด้วย
มีทั้งน้ำแล้วก็น้ำหนาว
ตกนะตรงนั้นลูกอุ้ยแตกอีกแล้วเอาใส่เลย
เออปันเอาอีกแล้ว
ไปไปเล่นกับเพื่อนหลบไป
เมื่อวานนึกว่าเป็นรอยแผลเป็นค่ะ
ตอนไหน
ตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ข้อพับ
นี่ครูบอกว่าให้ขึ้นทางบันได เดี๋ยวมานี้ครูจะเปี้ยเลยใครมาขึ้นตรงนี้สวนมา อย่าโยนลูกอย่าโยน อันไหนแตกเอาใส่ถุง
ปล่อยให้นางลั่นอยู่ตรงนั้นแหละคนเดียว
ครับเก่ง
เอาไม่หยุดแหละ
เดี๋ยวล่วงแล้วค่อยเก็บ
พอไม่มีคนอันนี้ ลองแบบไม่สนใจอ่ะ